สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้ก็สิมาถามแนวทางจากเจ๊วรรณนะครับผม ว่าเจ๊วรรณมีแนวทางตัวใดให้พี่น้อง FC นะครับ มื้อนี้วันที่ 22 มกรานะครับผม ครับผม ไปฟังกันครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเบิ่งเจ๊วรรณเฮ็ดแนวกินยามมื้อแลงนะครับผม เฮ็ดอาหารให้ปู่นะครับ ยามมื้อแลงนะครับเนาะ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ เฮ็ดแนวกินแลงให้ปู่นะครับ มื้อนี้มีเมนูปลาหมึกทอดกับอ่อมนะครับเนาะ
แล้วก็มีซอยจุ๊เจ๊
แล้วก็มีซอยจุนะครับเนาะ
ซอยจุแล้วก็มีก้อย
ครับผม เมื่อคืนก็ฝันดีนะครับ ฝันว่าแม่ครูพาไปขี่รถเล่นนะครับผม เมื่อวานนี้ ซึ่งเลขรถก็คือ
คันออกใหม่นะบ่
ครับผม
1684
1684 นะครับผม ซึ่งเสี่ยเอกก็จัดไปแล้วนะครับเนาะ 84
แตงโมก็หยิบไปนิดหน่อยแล้วค่ะ
ครับ
เอาเมื่อคืนนี่ปู่บอกให้แล่นลงมาเอา 84 บ่แม่นบ่เจ๊
แม่นครับ
เอาสุดท้ายก็ 94 คือเก่าหั่นล่ะ
แม่นอยู่ค่ะ
แต่ว่าแม่นว่าอาจจะมีรางวัลก็ได้
ดวงไผดวงมันนะครับพี่น้อง FC <laughs> นี่เสี่ยเอกไปจัดมาเมื่อกี้นี่ครับเนาะ 84 ล้วนๆ นะครับเนาะ งวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์นะครับเนาะ ฝันดีนะครับ ก็เลยเอามาจัดจักหน่อยครับผม น้องเจ๊วรรณครับ แนวกิน
อ่อมเนื้อค่ะ
ครับ อ่อมเนื้อนะครับผม
เอา
เดี๋ยวผม
ใส่น้ำหน่อยๆ เจ๊เอก
ครับผม
เห็นไหมคะ
เห็นแล้วครับผม
มันสิขวาง
<laughs> เบิ่งบรรยากาศไปด้วยกันนะครับ เฮ็ดอาหารให้ปู่นะครับมื้อนี้นะครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ คุยกัน เจ๊วรรณฝันบ่มื้อนี้ เจ๊วรรณฝันจะได้ออกเป็นรายวันก็ออกนะครับผม
ฝันแต่ว่า
เมื่อคืนเจ๊วรรณก็ได้
เอาเลขกันไปเสี่ยงใต้หมอน บัดนี้เพิ่นว่า กะโตเก่าหั่นล่ะที่เขียนให้แล้วน่ะ มันก็โตเก่าหั่นล่ะ
วันเจ๊วรรณก็ถืกเด้อครับ วันเลขหยังวันครับ
ว่านี่เลขต่างประเทศค่ะ
ต่างประเทศ
49 กับ 26 รถเสีย
ครับ เอกค่ะ เจ๊วรรณฮ้องว่าซั่นครับผม ถืกเต็มๆ นะครับผม
ทั้งบนล่างค่ะเจ๊
ทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะ ต่างประเทศเมื่อวานนี้ครับ
926 ล่างออก 49 ค่ะ
49 นะครับเนาะ
49 มันก็เลยไปจัดไว้ค่ะ
ครับ
ก็ได้ค่าน้ำมันค่ะ
ได้ค่าน้ำมันนะครับเนาะ
ค่ะ จ้ะ เดี๋ยวรถสิออกอยู่หมดมื้อเนาะเสียเนาะ เฮาก็เอาทะเบียนรถมาเนาะที่ว่า
แม่นครับ 62 ครับ เป็นเลขรถถึงที่เพิ่งได้ป้ายมานะครับเนาะ
บ่แน่ได้เสียเอก จับไปแล้วเด้ มันจับไว้แต่มันฝันได้ 62 ว่าแม่ครูเอาดินสอนี่มาเขียนให้เลข 62 ก่อนที่สิได้ อันนี้ฝันแต่ต่องวด
ฝันต่องวดนะครับ
62 กับ คือจัง 38 นี่ล่ะ ในฝันน่ะค่ะ
ครับผม
อันล่ะ บัดนี้มันก็เลยว่า อันเลยมีคนเอิ้นก่อนค่ะ ก็เลยแบบว่าจำได้แน่บ่ได้แน่สินะเสียเอก
ครับ
แต่ว่าลอตเตอรี่ 62 มันก็ไปจับไปอยู่ ว่าบัดนี้ว่า เอ้า คือมาตรงกันแท้ บัดนี้ไปเอาทะเบียนรถมากะ 62 62 41
41 นะครับผม
ก็ตรงบ้านเลขที่เขาเนาะเสียเนาะ
ครับผม
41 14
41 14 ก็ไปจัดมาแล้วนะครับ พี่น้อง FC ครับผม
ค่ะ เพราะว่าตามมาซุงวดได้เลยตัวนี้ <laughs> ซื้อซุงวดก็ค่ะ เลข 14 นี่
เบิ่งบรรยากาศหลังครัว
อันนี้แอนสิเฮ็ดกินนะคะเนาะ กิน
ครับผม
สิพากันเฮ็ดอันสลัดผักค่ะ
สลัดผักนะครับ
ให้นากน้อยเพิ่นไปซื้ออันน้ำสลัดอยู่ค่ะ
ครับผม
อันสิเฮ็ดกิน
น้ำสลัดนะครับ
นี่ค่ะ
เบิ่งบรรยากาศหลังครัวก่อนสิขึ้นหาปู่นะครับผม ก็มาถามแนวทางจากเจ๊วรรณนะครับเนาะ
มันก็ซื้ออันแต่ต่องวดล่ะค่ะ ที่ปู่ให้
ครับผม
ก็คือ 279
279 นะครับ
972 กลับไปกลับมาค่ะ
ครับ 279 972 นะครับผม
ค่ะ 9779 7227
ครับผม ก็ซื้อไว้เด้อครับ จดไว้เด้อครับเด้อ สิบ่พลาดของเจ๊วรรณนะครับผม
ค่ะ
บ่แน่เด้อครับ
94 ก็จัดไปหลายค่ะ ที่ปู่กระซิบบอกล่ะ
ที่ปู่ได้กระซิบบอกเฮานะครับเนาะ จัดไว้ด่วนนะครับเด้อ ฮอดมื้อมันสิซื้อยากนะครับเนาะ
แล้ว 9 กับ 6 ตัวเดียวกันเนี่ยเนาะ
ครับผม
94 64
94 64 นะครับ
ทะเบียนรถอีกคือเก่าเด้อสิ
เออ
เพราะว่าอันน้องสาวอันแม่นาคน้อยที่ปู่กระซิบเพิ่นตอนนั้นเนาะ เพิ่นกระซิบ 92 งวดนี้เพิ่นกระซิบ 46 เด้ อย่าลืมเด้อว่าอันคันที่อันคันขาว ม้าขาวนี่ก็ 1684 เด้ อยู่นำกันเด้อค่ะ 64
ครับผม ไปจัดด่วนนะครับพี่น้อง FC ถ้าบ่ได้สิพลาด
แม่นค่ะ พ.ศ. เก่าเนาะค่ะเนาะ
ครับผม พ.ศ. เก่านะครับ อย่าลืมไปจัดไปหาด่วนๆเด้อพี่น้อง เราสิได้ลุ้นไปนำกัน อยากให้พี่น้องถืกไปนำกันนะครับเนาะ พี่น้องเอฟซี
เอฟซีมันถืกนำเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
นี่ล่ะค่ะ ก็ฟังปู่เว้าแล้วก็ค่อยตีปัญหาจ้ะ ฟังก่อนก็ได้เนาะค่ะ
ครับผม
เอาไปเสี่ยงลองเบิ่งก่อน
ครับ
ฝันดีค่อยไปซื้อเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ก็ซื้อด่วนนะครับผม
บ่มี ถามหมดเขา หาเบิ่งแล้ว ครับ บ่มีนะ ถามเขา
โอ้ ว่าได้ซื้อมากับแม่ซื้อ
นี่ครับ อันนี้ 84 นะ
มายองเนสน่ะ น้ำสลัดน่ะ
84 แคปหน้าจอไว้ด้วยครับ
เฮ็ด
ถ้ามักถ้าชอบก็ซื้อนำเสี่ยเอกได้
มายองเนส
หรือซื้อนำเจ๊วรรณได้นะครับเนาะ
มายองเนส
แม่น นั่นล่ะ น้ำสลัด
ไอ้ฝนไปเลย ฝน ไป
ครับผม
โอ้ย
บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับผม
ว่าจะไปซื้อนั่นล่ะกับแม่เซเวอร์น่ะ อยู่เซเว่น
นาคน้อยซื้อมายองเนสบ่เป็นนะครับ
น้ำสลัด น้ำสลัดเป็นมายองเนส เป็นครีมมายองเนส น้ำสลัดในเซเว่น
มาแล้ว
นี่เป็นหยังในบ้านให้โหลดนี่
เออ มีอยู่เนาะ
นี่ถามเราโหลด
แสบตาเลย
ครับ เบิ่งบรรยากาศไปนำกันนะครับ หลังครัว เจ๊วรรณก็ได้บอกตัวเลขให้พี่น้องแล้วนะครับเนาะ ไปจัดด่วนนะครับผม
หยิบมาหลายนะคะ เดี๋ยวกับ 16 กันนะ
ครับผม กับ
อันพอดีหมา
หยิบไปหลายแล้วครับผม
หมาอันคลอดลูกบ่
ครับ อีลิลี่ น้องลิลี่
อันตะวันคลอดห้าตัว
ครับผม
ตายสอง
คลอดห้าตายสอง เอ้า 52 ครับผม
รอบนั้นน่ะคลอดหกตายหนึ่ง ออก 16
เต็มๆ เลยพี่น้อง
งวดนี้คลอดห้าตายสอง โอ้ 52 บ่ค่ะ
52 นะครับ
บ่แน่เด้ งวดว่าหันจำได้บ่ค่ะ เอาซื้อหลายเด้อ 52
เขียนให้ครบเด้อพี่น้อง เอฟซี เขียนไว้ให้ครบ
เสี่ยเอกคือตั้งกล้องงามเลย
ครับ
อาจสิมาตัวเก่าก็ได้เด้ เสี่ยเอก 5225 เอาซื้อหลายเด้อหันเนาะ
ครับ แม่นครับ อย่าลืมไปจับไปหาไว้ด่วน
บ่แน่อาจเป็นรายวันมื้อนี้ก็ได้เนาะ
แม่น เจ๊วรรณเว้าผู้ใดก็ออกอีดีแต่ละมื้อ เมื่อวานนี่เขาทั้งบนทั้งล่างนะครับผม เมื่อวานนี้เต็มๆ เลยครับ
พอได้ค่าน้ำมันรถอยู่เนาะค่ะ
พอได้ค่าน้ำมันรถครับผม
ค่ะ
เล่นไปนำกันครับผม
ค่ามันเอาเสียเอกตำบักหุ่งค่ะนี่
ครับผม
ขายให้มันเสร็จก่อนเด้อ เสี่ยเอกมันก็ไปกินตำบักหุ่ง
ค่ะ
เดี๋ยวให้ไปกินทีหลัง
อันนี้บอกไข่ค่ะ บอกไข่ค่ะ
ครับผม โอ้ ไข่ก็เป็นตาแซ่บนะครับเนาะ
น้ำมัน
ใส่น้ำสลัดคือสิแซ่บ
ปอกดีๆ แต่ละเอาซอสใส่ เอาข้าว
โอ้ย ข้าวเหนียวจุ้ยกับปลาแดกวันนี้ตำแจ่วเนาะค่ะเนาะ โอ้ย
กินได้หลายแบบ
เชื่อว่าอันตะกี้มันไปอยู่กรุงเทพฯ
กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บครับ
ไปอยู่กรุงเทพฯกินหยังก็บ่แซ่บ กลับมาบ้านนี่ได้แจ่วกับไข่ต้มนี่ แม่น แซ่บหลายค่ะ น้ำหนักขึ้นทันทีเลย
น้ำหนักขึ้นทันที
อยู่ไปอยู่หุ่นกินหยังก็บ่แซ่บ พอกลับมาบ้านเจ้าของน้ำหนักขึ้นภายในมื้อเดียวขึ้น 3 โล
ผ่าตัดใหม่ๆ ให้เจ้า
มีหลายแล้วค่ะ แม่ครัว
น่ากินหลายแล้วครับ
แล้วหมดแล้วค่ะ
ถ่ายคลิปอยู่ครับ <laughs> ครับ
ขนมค่ะ เดี๋ยวจัดการให้ค่ะ
ก็ขอบคุณแนวทางจากเจ๊วรรณนะครับเนาะ
ค่ะ
ก็ได้ให้จดไว้ให้มันครบเด้อพี่น้อง FC
แม่น มันก็บ่ได้หลายตัว
บ่ได้หลายนะครับ จดไว้ ตัวเลขที่เสี่ยเอกได้เว้าไปแล้วครับผม มีตัวใดเดียวกับเจ๊วรรณ
84
84 52
9 94
94
แล้วก็อิหยัง
90 นั่นเด้ เลขรถเสี่ยเอก เก่า ที่ว่าซื้อไว้ครับ
กับอัน 79 29 72
ขอบคุณครับ ก็ขอบคุณแนวทางจากเจ๊วรรณนะครับผม ครับผม สำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ